ตำนี้นะ <laughs> ว่านายมาเห่า โอ้ มาเห่านะ
หยังนะ
จีหี เออ จีหีนะ
ซื้อหยัง
โอ้ หยังนะ
ซื้อหยัง
ซื้อหี โอ้ ซื้อป๋า ซื้อป๋า เออ ซื้อป๋าเมาะ
ป๋าหยัง
ป๋าหลม
ป๋าหลม
ป๋าปุ้ง ป๋าปิ้ง
ป๋าปิ้ง
เออ ป๋าเผา ซื้อแต่ป๋าเผานะ
อี้นะ เออ
ซื้อแต่ป๋านะ
เสื้ออย่างงามแต่ว่า
งามนี่เป๋นมุก เออ เป๋นมุกนะ
เป๋นจั้น เป๋นจั้นแว่งามเจ้
จั้นลงนี่ก็เป๋นจั้น
เสื้อเป๋นจั้นเหรอ ขี้ปุ่มเป๋นจั้น
แต่มันจั้นนี่
งามแต่งามว่านู่เสื้อ
งาม งาม กิ๋นหี เออ กิ๋นหี นี่หมดว่านี่แหละ อุ้ย นี่กิ๋น เอา นี่กิ๋นกับป๋าทู
ได้ กิ๋นกับป๋าทูอร่อย
เมี่ยงป๋าทู เออ กิ๋นเมี่ยงป๋าทู
ลำ โอ้ ต๋ายแล้ว เสื้อเป๋นจั้นเป๋นลืบ งามแต่งามว่า นี่อาบน้ำมาเรียบร้อยแล้ว
บ่ได้อาบ
เออ
หน้าบ่ตึงเจนี่
ก็เห็นเขาเป๋นแป้งจิ๋นนะ
นี่ต๋าเจ้ามันละนี่
ต๋าเจ้าแล้ว
เออ วันนี้อากาศมันจะหนาว โอ้ จะเย็นเนาะ เออ จะฮ้อนเนาะ
ฮ้อนหน้อยนึ่งวันนี้นี่
แต่ก็มันก็ติดมันค่ำนั่นบ่ได้จ้า
พายุจะเข้ากะ
เออ ถ่าอยู่เนาะ
ผมดู ทรงผมก็งาม
เออ งาม
ดัดใหม่อี้
ดัดได้เกิ่งเดือนละ
เกิ่งเดือนละอี้
เกิ่งเดือนละ
ร้อนใหม่อี้
ต๋อนนี้ไปเจียงใหม่นะ ก่อนไปเจียงใหม่วัน
เออ อี้
ก็นี่ก่ำลังดีละ
เออ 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 งามนู่ ทรงผมนี่งาม
เดี๋ยวออกพรรษาแล้วก็ไปแหมนี่
ไปไหน
ได้ตังค์หัว
ไปไหน
เจียงใหม่อะจ้ะ
อ๋อ จะไปเจียงใหม่
ได้สตางค์กันนะ โอ้ย
ได้สตางค์ก่อน
ได้สตางค์หมื่นก่อน
ได้เงินหมื่นก่อนดีกว่านะ
เงินหมื่นก่อน ถ้าบ่ได้ก็บ่ได้ไป เออ ถูกหวยแล้วเนาะ
เออ
บางหวย
น้ำจิ้มอย่างแต๊
ฮะ
ซีฟู้ดกับอะหยัง
ซีฟู้ดกับขนมซี เอ้ย ว่า ปลาทูนี่นะ อุ้ย เนาะ มันก็ยังบ่ปอ
ซีฟู้ดเอ้ย
เออ นี่สระผม
ไหน สระหยัง
สระผม
สระผม บ้านเร็วนะ ไปเยี่ยมไอ้น้อยไง
ไปเยี่ยมมันหยังวะ โอ้ เยี่ยมมันหยังวะ
ไปเยี่ยมไอ้น้อยอะ ไป
อีวอกมันก้องกระโหลกอย่างนั้น
อุ้ย
โอ้ ปุ๊บ
ไอ้กล้องมาเลย
อีวอก เดี๋ยว เดี๋ยว
ห้อยตัวแหละ
เออ ห้อย